เอาถามหน่อยครับ นะกูถามมึงหน่อยพวกควายที่มึงออกมาเห่าออกมาร้องทุกวัน ประยุทธ์ประวิตรทำไมไม่ติดคุกครับฉีกรัฐธรรมนูญครับ นะฉีกรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครองสามอำนาจครับพวกควายมึงมองไม่เห็นเลยมึงตาบอด นะทำไมไม่มีใครร้องกับคนทำไมไม่ติดคุกล่ะ ทำไมไม่เอาผิดล่ะครับ นะ ให้มันมาตรฐานเดียวกันบ้างสิครับ ที่อุ๊งอิ๊งเข้ามาเขาก็ต้องการให้อาเขากลับบ้านให้พ่อกลับบ้าน พวกมึงยังจะออกหมายขังใหม่งานขายมือขังใหม่ไอ้แก้วสันไอ้ควาย นะไอ้ควายแก้วสันครับออกหมายขังใหม่ผมเป็นนักกฎหมายผมเคยตรวจสอบ นะครับยึดทรัพย์มาแล้วครับมึงปล้นไม่ใช่มึงยึดหรอกมึงปล้นไอ้ควาย นะศาลเตี้ยครับแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเมื่อไหร่มึงจะมาคืนเลยแก้วสัน40,000 กว่าล้าน นะออกมาโชว์โง่ครับ โอ้โหครับแถลงเดี๋ยวแข็งขันเลยครับว่าจะต้องนะครับต้องออกหมายขังใหม่ครับไปกดดันปปชครับ กูถามเลยว่าทักษิณฆ่าบิดามึงเหรอไอ้แก้วสัน ฆ่าบิดามึงเหรอ นะมึงถึงเดือดถึงแค้นครับ มึงกลัวนะครับ มันหลอนมันกลัวท่านทักษิณจะเอาเงิน 46,000 ล้านคืนครับ มันต้องทำลายครับ พี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกฟังตรงนี้ครับ นะถ้าทักษิณเข้มแข็งขึ้นเมื่อไหร่มันกลัวไง นะครับ 46,000 ล้านเนี่ย นะ ที่มึงเอาไปแบ่งกันนะครับ 3% เนี่ยนะครับมึงเอาไปไหนเงินเนี่ย <laughs> นะยึดเพื่อเอาเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ 3% ครับนะไอ้แก้วสันมึงชี้แจงหน่อยที่ว่าเงินเนี่ย นะครับเงินไปอยู่ไหนหมด 46,000 ล้านนะครับอยู่กับใคร นะครับเข้าคลังมันที่เท่าไหร่ครับ มึงเอามาแจงนะ มึงไม่ใช่ว่าจะให้ท่านเข้าคุกอย่างเดียว นะ เข้าคุกอย่างเดียวครับ เพราะว่าไม่ได้ป่วยจริงป่วยจริงป่วยปลอมมึงเสือกอะไรครับ มึงเสือกอะไรกูจะป่วยไม่ป่วยเรื่องของกูอ่ะ นะแก้วสัน มึงเสือกอะไรกูจะป่วยหรือกูไม่ป่วยกูจะขังกูไม่ขัง นะมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงนะไอ้ควาย หน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ครับเขาจะขังหรือไม่ขังเขาจะปล่อยหรือไม่ปล่อยครับ เขามีกฎหมายรองรับเขาทำยังไงก็เรื่องของเขากรมราชทัณฑ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เขายังไม่หวั่นไหวยังไม่สะเทือนเลยนะมันโง่มันควายครับมันหาอะไรไม่ได้ไง นะมึงเสือกอะไรครับตำรวจเขาจะจับหรือไม่จับปปชเขาจะนะครับเขาทำยังไงก็เป็นเรื่องของเขามึงเสือกอะไร นะมึงมาเป็นปปชก่อนไอ้ควาย <laughs> นะ มึงเรื่องอะไรของมึงครับผมไม่เข้าใจคนพวกนี้ครับ นะปวนครับหากินนี่แหละเขาหาแดกกับความขัดแย้งครับ นะหาแดกความขัดแย้ง10 ปีที่แล้วเนี่ยเหมือนหมาป่วยครับท่านผู้ชม เหมือนหมาป่วยเอาไม่ออกครับ เอาทีไรก็เอาเงินยัดปากไอ้อีหมีพีมันไงครับ มันไถรัฐบาลจนรัฐบาลไม่มีเงินพัฒนาประเทศครับ10 ปีที่แล้วก็พวกนี้มันไถแดก นะพวกไอ้ลิมพวกอะไรมันไถแดก นะไอ้สนธยานอย่างนี้ชื่นอย่างนี้ครับ เห็นภาพหรือยังครับ ท่านยิ่งลักษณ์จะกลับมาเอาเงินครับมันก็เลยหลอดพวกนี้นะครับยึดตลอดครับยึดทรัพย์ นะตอนนี้มันก็จ้องอยู่ครับโอ้ยอุ๊งอิ๊งมีหมื่นกว่าล้านเว้ย <laughs> พวกสุนัขพวกนี้ครับมันก็ โอ้ยตรวจสอบทรัพย์สินท่านอุ๊งอิ๊งมีหมื่นกว่าล้านเว้ยเข้าทางอีกแล้วเว้ย นะเดี๋ยวเคลียร์เรื่องน้ำมันรถถังครับ นะเห็นหรือยัง จำนำข้าวก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมยิ่งลักษณ์ไม่ผิด นะไม่ผิดทุจริตนะครับไม่ได้พุทธทุจริต แต่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะผมถามนะครับพวกมันทั้งนั้น นะ เห็นหรือยังกฤษฎีกาก็พวกมันครับมันจะให้ใครหรือไม่ให้ใครติดคุกมันอยู่ที่มันหมด นะพี่น้องยอมเลยครับอย่างนี้ นะ มันไม่ใช่ประเทศบิดาของพวกมันคนเดียวนะครับเราก็มีส่วนร่วมครับถ้าเรายอมมันนะครับมันก็ตีกินไปตลอดครับ ลักไก่ตีกินไปตลอดครับนะอย่างกฤษฎีกา จะเอาคนของเรานะครับนะท่านกิติรัตน์ ณ ระนองไปเป็นนายบอร์ด ประธานบอร์ดแบงค์ชาติมันก็ตีตกครับ นะไอ้กฤษฎีกา กับใครครับไอ้มีควายไอ้มีชัยครับ <laughs> นะที่มาร่างรัฐธรรมนูญ ปีนะครับ ปี60สวมาเลือกกันเองครับถ้าควายไม่ร่างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเอานะครับ เอาสวมาเลือกกันเองได้ยังไงครับ ไอ้ควายมีชัย <laughs> นะ มึงเอาสวมาเลือกกันเองได้ยังไงครับ นะบิดามึงสอนมาอย่างนั้นเลยครับนี่ประเทศนะมึงไม่ดูเหรอครับอเมริกาเขา มาจากการเลือกตั้งส่งของประชาชนครับสวครับ50 กว่ารัฐครับ100 คน นะเขามาจากการเลือกตั้งมึงไม่ได้ดูแบบอย่างเขาเลยเหรอครับ มึงกลัวอะไรพวกมึงจะตายเหรอถ้าสวมาจากการเลือกตั้งของประชาชนไอ้มีชัยควาย นะมึงจะตายเหรอ นะ มึงทำได้ยังไงล่ะครับ นะประเทศของกูนะกูถึง ไม่เกรงใจมึงไงเพราะว่ามึงทำผู้ยี่ผู้ยำกับประเทศชาติของ ประเทศของกูนี่ มันแข่งขันกับโลกนะเว้ย ถ้ามาดูสวมาจากไหนมาหลักเลือกกันเองใครเขาอยากจะมาลงทุนล่ะครับ ใครเขาอยากจะมานะครับ มาท่องเที่ยว ประเทศนี้มัน นะครับคนเกือบ100 ล้านคนครับยอมได้ยังไงเขาจะมองดูถูกคนไทยครับว่าคนไทยยอมได้ยังไงครับตั้ง170 กว่าล้านครับไปยอมไอ้มีชัยไอ้แก่ไอ้ควายตัวเดียวได้ยังไง ไอ้มันเขียนมันล่างเข้ามานะเห็นหรือยังครับ นะท่านยิ่งลักษณ์ ถือว่าเป็นการถูก นะครับ พูดง่ายยัดไส้เลยนะครับ <laughs> คดีครับท่านผู้ชมไม่ผิด เพราะว่าไม่ได้โกงไง ไม่ได้โกงครับ นะแต่คนพวกนี้มันกลัวไงครับโอ้โหยิ่งลักษณ์เอาข้าวไปแลกรถถังเนี่ยแบบเขาเรียกอะไรนะ barter trade ก็คือเอาของไปแลกกันครับ นะรถถังก็ไม่ได้ตังทอนนี่ครับต้องเอาลง นะ เพราะว่าซื้ออาวุธมันต้องซื้อเป็นเงินนะครับมันถึงจะได้ตังทอนเอาข้าวไปแลกเอาตังทอนมาจากไหนครับ นะมันก็เลยเล่นงานยิ่งลักษณ์ครับแค่นี้ครับเหตุผล นะ ท่านยิ่งลักษณ์บอกว่าจะเอาข้าวไปแลกเอาน้ำมัน เอาข้าวไปแลกเอาแท็บเล็ตนะเอาเทคโนโลยี เอารถถังเอาเครื่องบินเอานะครับเรือเหาะครับเอาข้าวไปแลกเอาครับ นะเห็นหรือยังครับ ถึงต้องมีบริษัทมาจัดเก็บข้าวครับเพื่อ นะครับ เพื่อที่จะหน่วงเวลาไว้ให้ขายเอาไปขายเอาไปแลกนะครับ ตอนข้าวนะครับมันนะครับ ตอนข้าวมันหมดในตลาด เราก็จะได้ส่งออกเราจะได้เอาไปแลก นะครับเครื่องบินนะครับรถถัง นะครับเห็นภาพไหมครับ นโยบายจำนำข้าวครับมันดีอย่างนะครับท่านผู้ชมพิเศษมากเลย ข้าวอยู่ในมือชาวนาหมด ข้าวอยู่ในมือรัฐบาล เงินอยู่ในมือชาวนา เศรษฐกิจมันก็หมุนเวียนครับเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครับ นะจำนำข้าว ชาวนาขายข้าวได้ราคาครับ มีเงินครับเขาจะไปทำอะไรครับ เขาจะไปเก็บเลยครับชาวนาไม่เก็บครับ เอาไปซื้อรถไถนาครับนะ <laughs> รถดีต๊อกเดินตามเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์เอาไปซื้อพัดลมทีวีตู้เย็นครับ เห็นหรือยังครับเศรษฐกิจมันหมุนไหมล่ะครับ ท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังครับ นี่คือการหาเงินสร้างมูลค่าเพิ่ม ของกระดาษครับของเงินไงครับ นะเห็นภาพหรือยัง พวกนี้มันทำไม่ได้ครับเพราะว่าสมองมันไม่ถึงอย่าง10 ปีที่แล้วมันทำอะไรล่ะครับ นะเห็นหรือยัง อย่างประชาธิปัตย์มันทำอะไรครับ ประกันราคาข้าว ประกันราคาข้าวเนี่ยต้องเข้าใจนะครับท่านผู้ชม นะ อภิสิทธิ์ประกันไว้10,000 บาท พ่อค้าเนี่ยมันยิ้มเลยครับ 6,000 นะครับต่อเกวียน ส่วนที่เหลือครับรัฐบาลต้องเอาเงิน 4,000 บาทไปเติมนะ ครับ ลูกหลานรู้ไหมตัวนี้ เอาไปเติมให้นะครับถึงจะได้10,000 บาทชาวนา พูดง่ายก็คือช่วยซื้อพ่อค้าช่วยพ่อค้าซื้อครับ แต่ข้าวอยู่กับพ่อค้านะรัฐ อภิสิทธิ์ไม่ได้ข้าวสักเม็ดนะต่างกันไหม อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันครับ เห็นมาไปยังท่านผู้ชม นะ พ่อค้ามันไม่เคยซื้อเกินหรอกครับ แล้วมันก็หวังว่าโอ้ยถ้าราคาข้าวขึ้นเนี่ยเราก็นะครับเราก็ไม่ต้องจ่ายอ่ะมันขึ้นที่ไหนล่ะครับ นะครับ ประกันราคาข้าวของอภิสิทธิ์ของรัฐบาลประชาธิปัตย์ เท่ากับไปช่วยพ่อค้าซื้อครับ แต่ข้าวไม่ได้ทั้งเม็ดแต่จำนำข้าวครับได้ข้าวทุกเม็ดเห็นได้ยัง ข้าวอยู่ในยุ้งในฉาง มันจะดีวิเศษตรงนี้ครับท่านผู้ชมเวลาเกิดภัยพิบัติ อย่างร้ายแรง นะครับน้ำท่วมประเทศฝนแล้ง นะครับ ผลิตผลทางเกษตรทำไม่ได้ก็มีข้าวเลี้ยง นะครับประเทศครับเพราะว่าข้าวมันอยู่ในยุ้งในฉางไง ของรัฐบาลเห็นไหมยัง นะครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์เขามองรอบด้านครับ นะแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์เป็นไงล่ะครับ นะ เงินเนี่ยนะครับเงินภาษีประชาชนไปจ่ายซื้อครับแต่ข้าวไม่ได้ ไปช่วยพ่อค้า เห็นภาพได้ยัง นะถึงบอกว่าโครงการนี้ดีมากครับ แต่รถถังไม่มีทางทอนครับทำไงล่ะ มันก็เลยอยู่ไม่ได้ พ่อค้าเจ้าสัวจะซื้อข้าวส่งออกก็ซื้อไม่ได้ นะครับนี่คือความเสียหาย นะครับนี่คือความ เสียหายของฝ่ายพวกมันครับแต่ชาวนาได้ นะคนพวกนี้ถึงถ้ารัฐบาลไหนมาช่วยครับ นะมาช่วยคนยากคนจนอยู่ไม่ได้ครับเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ500,000 ล้านครับโครงการใน500,000 ล้าน แต่ทำยังไม่เสร็จครับ มันก็นะครับ นะแต่ก็ดีครับหมอวรงค์มันตายทางการเมืองอย่างนี้ นะมันกล้าไปไหมพี่เจ้าลูกเห็น ข้าวเน่าข้าวบูดข้าวเน่าครับเจ้าสัวยิ้มทุกวันครับโอ้ยกูได้ นะครับกูได้ค่า น้ำมันเติมรถถังคืนแล้วโอ้ยกูได้ค่าน้ำมันเติมรถถังคืนแล้วโอ้ย เจ้าสัวยิ้มเลยครับ นะ เพราะพวกนี้มันจะลงขัน พี่น้องครับลงขันนะ รถถังกว่าจะออกแต่ละครั้งมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆวิ่งออกมาเลยนะครับผลประโยชน์ทั้งนั้น ผลประโยชน์ของฝ่ายพวกมันทำลายโอกาสของประชาชน ถ้าพวกมันไม่ทำลายโอกาสของประชาชนพวกมันก็ไม่ได้ผลประโยชน์ การเมืองมันมีฝ่ายได้ฝ่ายเสียครับคนในประเทศ นะ คนรวยได้ประโยชน์ครับเจ้าสัวได้ประโยชน์มีข้าวส่งออกนะครับ สมัยยิ่งลักษณ์นี่โอ้โหครับเลือดแทบกระเด็นครับเจ้าสัวตาย หาซื้อข้าวไม่ได้ซื้อก็แพงไงครับ ส่งออกไม่ได้เพราะว่ายิ่งลักษณ์ซื้อต่ำสุด15 บาทแล้ว นะครับ ผมอยากให้คนไทยตื่นมากกว่านี้ครับ ตื่นมากกว่านี้ นะ